ในการบริหารจัดการมันได้ทำให้เกิดปัญหานะครับ มาปีนี้ทางกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนขึ้นมาใหม่ นะครับ เมื่อมีการจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนขึ้นมาใหม่นะครับ ทางเทศบาลก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของคณะกรรมการชุมชน นะครับ การในแบ่งการในการที่จะแบ่งนะจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนเนี่ยนะครับ เราก็เลยมองในภูมิทัศน์ของเทศบาลของเราเอง ซึ่งมันแบ่งแยกด้วยถนน แบ่งแยกด้วยทางรถไฟ แบ่งแยกด้วย สิ่งต่างๆ ที่เรามองเห็นชัด อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ คือ ชุมชนตะคองหลงสวนสวรรค์กับชุมชนสว่างแสงธรรมเนี่ยแบ่งกั้นด้วยทางรถไฟ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกัน นะครับ ก็น่าจะอยู่ด้วยกันได้ น่าจะรวบรวมได้ทำไมเราต้องรวบรวมครับ เพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับในแต่ละชุมชนนั้นประกอบไปด้วย จำนวนผู้สูงอายุเนี่ยมาก นะครับ ผู้สูงอายุมาก เวลาเรามีกิจกรรม เวลาเรามีการทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราเรียนเชิญผู้สูงอายุมาเนี่ยนะผู้สูงอายุก็ จะคอยดูแลลูกหลาน ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไปทำงานที่ต่างถิ่น หรือทำงานที่ โรงงานของเราเนี่ยไม่มีเวลานะครับเมื่อเราทำให้เกิดปัญหาเกิดช่องว่าง เมื่อเกิดช่องว่างเราจะทำอย่างไรนะครับ ที่จะรวบรวมช่องว่างให้เข้ามาแก้ไขได้ที่สุด นี่คือการรวบรวมชุมชนเข้ามา